คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่ 1067 ซึ่งในเนื้อหามังงะในตอนนี้นั้นจะมีเรื่องราวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็มาคุยกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ โดยที่ประเด็นแรกที่เราจะมาคุยแล้วก็มาเริ่มกันเนี่ยนั่นคือหน้าปกตอนในตอนนี้ที่เราจะได้เห็นนะว่าระหว่างจัดและก็ซีซ่าคาวเนี่ยกำลังทะเลาะกันซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าระหว่างสองคนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยรู้จักกันมากขนาดไหนแล้วก็หลังจากนี้นะฮะพวกเขาทั้งสองคนได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันหรือไม่เพราะว่าทั้งจัดและซีซ่าคาวนะฮะก็ต่างเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เคยทำงานร่วมกับเวกาพังทั้งคู่มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าการเจอกันระหว่างสองคนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องน่าตื่นเต้นเปิดเผยขึ้นมาหลังจากนี้หรือไม่ และประเด็นต่อมาในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าเวกาพังเนี่ยการที่หัวของเขานั้นโตแท้จริงมาจากพลังผลปีศาจซึ่งมันทำให้เวกาพังนั้นสามารถจดจำข้อมูลได้ไร้ขีดจำกัดแต่ว่าก็มีข้อเสียนั่นคือยิ่งเวกาพังเนี่ยจดจำข้อมูลมากมายแค่ไหนสมองเขานั้นก็ยิ่งโตขึ้นมันก็เลยทำให้เราเห็นนะว่าก่อนหน้านี้เวกาพังเนี่ยหัวของเขานั้นโตและก็สูงกว่าตัวของดราก้อนและที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือเวกาพังเนี่ยเขานั้นพูดออกมานะว่าเขานั้นตัดหัวตัวเองแล้วก็ใส่แอปเปิลครึ่งซีกที่เป็นเสาสัญญาณเพื่อส่งไปยังสมองเขาซึ่งในตอนนี้สมองที่แท้จริงของเวกาพังเนี่ยมันคือด้านในของไข่ที่เกิด PUNK Records มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมานะเวกาพังเนี่ยเขานั้นใช้วิธีไหนถึงได้ถอดสมองได้แบบนี้นะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นเวกาพังเขานั้นยังบอกด้วยนะว่า PUNK Records เนี่ยในอนาคตเขาอยากให้คนทั่วโลกสามารถรับข้อมูลแล้วก็เชื่อมโยงกับ PUNK Records ได้ ซึ่งจากการทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับว่าเวกาพังเนี่ยกำลังจะสร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเหมือนกับยุคปัจจุบันของเรานะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าในอดีตเนี่ยมันจะมีวิทยาการที่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตใช้งานหรือไม่เพราะว่าในตอนก่อนหน้านี้เวกาพังเนี่ยก็จะได้บอกนะว่าในอดีตเนี่ยอาณาจักรโบราณนั้นมีวิทยาการที่ก้าวล้ำกว่าในปัจจุบันด้วยซ้ำ และนอกจากนี้ในที่สุดนั้นก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับผลปีศาจของโมโมโนสุเกะว่าแท้จริงแล้วการที่เวกาพังนั้นบอกนะว่าผลปีศาจผลนั้นเนี่ยมันคือผลปีศาจเทียมที่ล้มเหลวนั่นก็เพราะว่าผลปีศาจของไคโดนั่นคือพลังมังกรฟ้าแต่ว่าผลปีศาจของโมโมโนสุเกะมันคือผลปีศาจมังกรสีชมพูเพราะฉะนั้นก็หมายความว่านอกจากสีเนี่ยผลปีศาจเทียมที่โมโมโนสุเกะนั้นกินเข้าไปนะฮะมันก็เรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจเทียมที่สร้างเสร็จแล้วอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เวกาพังเนี่ยจะสร้างผลปีศาจเทียมขึ้นมาสำเร็จเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรขนาดนั้นนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยยังได้มีการเปิดเผยมาด้วยนะว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณมาถูกสร้างมากว่า900ปีแล้วก่อนหน้านี้ในช่วงเวลา200ปีก่อนนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่มารเนี่ยบุกไปที่เมริโจซึ่งในตอนนั้นโรบินเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ของเผ่ามนุษย์เงือกเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่า2เหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกันหรือไม่ แต่ว่าที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนั่นคือเวกาพังได้สร้างเวกาฟอร์01โดยการเลียนแบบมาจากหุ่นยนต์โบราณตัวนี้แต่ว่าเขานะฮะก็ยังไม่สามารถเลียนแบบได้เต็มร้อยเพราะว่าในยุคที่พวกเขาอยู่ในปัจจุบันมันไม่มีพลังงานบางอย่างเหมือนในอดีตมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าพลังงานบางอย่างอันนั้นเนี่ยมันคืออะไรและหลังจากนี้เวกาพังจะได้หาเจอหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเวกาพังนั้นสามารถหาพลังงานนั้นเจอเนี่ยก็จะสามารถทำให้หุ่นยนต์โบราณตัวนี้นั้นตื่นขึ้นได้อีกครั้งนั่นเองนะฮะ และเรื่องราวต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าจู่ๆเวก้าพังเขานั้นก็ได้ขอให้ลูฟี่นั้นพาเขาออกไปจากเกาะเอ็กเฮดซึ่งนั้นก็เพราะว่าในตอนนี้ CP0 เนี่ยกำลังมากวาดล้างพวกของเวก้าพังแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวที่น่าคิดว่าเวก้าพังเนี่ยเขานั้นจะให้ลูฟี่นั้นพาไปไหนจะไปหาดราก้อนจะไปยังเอลบาลูหลังจากนี้เนี่ยเวก้าพังนั้นยังไม่มีจุดหมายกันแน่นะฮะ แต่ว่าที่สำคัญเลยนั่นคือเวก้าพังเนี่ยเขานั้นเชื่อมโยงกับสมองที่เกาะเอ็กเฮดมันก็เลยน่าคิดนะว่าถ้าเกิดเวก้าพังนั้นขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเอ็กเฮดนั้นจะลอยตามเวก้าพังไปหรือว่าเกาะเกาะนี้เนี่ยมันจะมีกลไกในการเดินทางเหมือนเรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะ หรือไม่ก็เวก้าพังเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อสมองเขาได้ระยะไกลกันแน่โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาในตอนท้ายแล้วก็จะได้เห็นนะว่าคุมะเนี่ยจู่ๆเขานั้นก็วิ่งออกไปที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เวก้าพังเขานั้นต้องการจะให้บางอย่างกับบอนนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เวก้าพังนั้นให้กับบอนนี่เนี่ยมันอาจจะเป็นต้นตอในการที่คุมะวิ่งออกมาจากพวกดราก้อนในตอนล่าสุดนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าสิ่งที่เวก้าพังนั้นให้บอนนี่เนี่ยมันอาจจะเป็นรีโมทควบคุมคุมะและพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะ และนอกจากนี้ในตอนล่าสุดมันก็ยังมีเรื่องราวที่ CP0 มาถึงเกาะเอเคสเพื่อมาตามล่าเวก้าพังผมก็เลยสนใจเรื่องราวพวกนี้มากนะว่าพวกลูจีเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กับเซราฟีมจะได้ต่อสู้กับเวก้าพังหรือว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กับพวกลูฟี่ที่ได้กลายเป็นจักรพรรดิแล้วกันแน่ซึ่งศึกการต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะเป็นหนึ่งศึกที่ผมรอดูนะว่าการมาพวกลูจีเนี่ยการมาของพวกเขาเนี่ยจะจบแบบไหนที่เกาะเอเคส แล้วก็เรื่องสุดท้ายในตอนนี้ก็จะเป็นการปูเรื่องราวนะว่าหลังจากนี้ไม่นานคณะปฏิวัติเนี่ยกำลังจะเริ่มการต่อสู้แล้วซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะคณะปฏิวัติเนี่ยก็ได้ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้ามันก็เลยน่าสนใจนะว่าการต่อสู้รัฐบาลโลกและก็ท่านอิมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอลุ้นกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ